ก็สนุกดีเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานที่สวีเดน ถามว่าลำบากไหม มันก็ไม่ตาย <laughs> ถ้าไม่ตายนี่เรียกว่าเรามันลำบากไหม
คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเข้าใจผิดเขาคิดว่าเขาทำงานเขาเสียแต่ภาษี เพราะว่าไม่รู้ว่าพอสิ้นปีแล้วเนี่ยเขาจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่
ตอนนี้นะพี่อัด เป็นมืออาชีพแล้ว ถ้าเขาอยากจะเปิดกิจการเป็นของตัวเอง หนูก็สนับสนุน เพราะเขาเขามีความสามารถแล้วอะ
ทำไมพี่อัดถึงได้อยากมาฝึกงานในโครงการของ ThaiWISE อันเนี้ยคะ
เปิดโอกาสตัวเองได้มาทำงานครั้งแรกที่สวีเดนว่าระบบงานที่นี่เป็นยังไง อ่าอบรมมา <laughs> อบรมมาอย่างนี้เข้าระบบเป็นอย่างนี้ แล้วก็เราทำงานเราก็ได้ตังค์ด้วย
Gillar du massage?
อ๋อ
<laughs> Det är lugnt. Yes.
ก็ส่วนมากที่ร้านจะนวดไทยผสม oil ก็คือนวด oil แต่กดจุดไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นจุดขายของทางร้านค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเก็บกระเป๋าเสร็จ หรือว่าจะกินข้าวก่อนก็แล้วแต่พี่อัน แล้วก็มาลงชื่อสมุดเล่มนี้อ่า personal liggare เนี่ยนะคะ จะอยู่ตรงคัสสะให้พี่อัดลงชื่อ นะคะ ลงวันที่แล้วก็ ชื่อจริงนามสกุล แล้วก็ personnummer เวลาเข้างานแล้วก็ว่าเวลาออกงานค่ะ เวลาที่เราจะกลับบ้านนะคะ มาทำงานเนี่ยหนูจะเขียนว่า ต้องทำอะไรบ้าง ต้องดูอะไรมั่ง อย่างเช่นพี่อัดมามาถึงก็ดูแลเรื่องความสะอาด และทุกครั้งที่เรานวดลูกค้าเสร็จเราจะล้างมือ เราเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีขวดแอลกอฮอล์ไว้ให้ หลังจากล้างมือทุกครั้งเราต้องเช็ดแอลกอฮอล์ทุกครั้ง save ตัวเราด้วย save ลูกค้าด้วยนะคะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเข้าใจผิดเขาคิดว่าเขาทำงานเขาเสียแต่ภาษี แล้วหลายคนก็แบบว่าไม่กล้าเอาเงินออกมาใช้ไงเพราะว่าไม่รู้ว่าพอสิ้นปีแล้วเนี่ยเขาจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเราคำนวณภาษีตรงนี้เป็นเราจะรู้เลยว่าเราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ แล้วเงินที่เราจะเอาออกมาใช้อ่ะเราเอาออกมาใช้ได้เท่าไหร่แล้วเราสามารถที่จะเอาออกมาได้โดยที่เราแบบไม่ต้องกังวล เพราะฉะนั้นถ้าเราคำนวณภาษีได้แล้วเนี่ยมันก็จะแบบมันก็จะทำให้เราสบายใจขึ้นอ่าทำกิจการเอาคือมีเวลาไปคิดเรื่องอื่นไงเนาะเออเนาะ
คือเงินหนึ่งหมื่นอ่ะก็เหมือนกับว่าเราอ่ะเสียคือคือรัฐบาลอ่ะได้ ได้ทั้งหมดเลยทั้งนายจ้างทั้งลูกจ้าง
จะบอกว่ารัฐบาลได้ก็ไม่ใช่ เพราะว่าเงินที่เราเสียไปอ่ะมันเป็นสวัสดิการให้กับลูกจ้างแต่เพียงแต่ว่าเราจ่ายเอาเงินตรงส่วนเนี้ยเข้ารัฐไป
ใช่ใช่ค่ะ เข้าเข้ารัฐอ่าอ่าเข้ารัฐ
เพื่อที่รัฐเขาจะไปบริหารจัดการก็คือมันก็จะกลับมาเป็นสวัสดิการให้เรา แล้วพอจะแบบได้ระบบไปไหมระบบว่าระบบวิธีคิดอ่าแล้วก็วิธีคิดภาษีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะได้ได้เยอะค่ะได้ก็ก็เข้าใจมากขึ้นว่ารายได้เท่านี้เราจะเสียเท่านี้
ได้เนาะ เออ ค่ะ
เออมันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบไม่ไม่เป็นการที่แบบตื่นตระหนกหรือว่ากลัวจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่
ได้รู้ อ่า ประเภทของการจ่ายภาษี
ค่ะ
ค่ะ อย่างน้อยก็เรา ถ้าสมมุติว่าในอนาคตข้างหน้าเราต้องการที่จะไปทำกิจการของเราเอง เราก็สามารถที่จะ
ค่ะ
เอ่อ เอ่อ ประมาณการในเรื่องของการตั้งราคาได้ด้วย
อืมใช่
ถ้าเราไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องภาษี บางทีเราไม่รู้จะตั้งราคาเท่าไร อะไรยังไง
ใช่
ถึงจะ
ค่ะ
อยู่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
แต่โครงการของ ThaiWISE ดีมากเลยเนาะเหมือนกับว่าให้เรามาได้ได้สัมผัสเนาะชีวิตการทำงานจริงๆแล้วแถมได้เงินกลับไปด้วยอ่ะ
ใช่
<laughs> เออ
ดี First working here.
First time working.
พี่อาจฝึกงานที่นี่ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันมาจนถึงวันนี้นี่ฝึกมานานกี่วันแล้วคะ
ได้เดือนหนึ่งพอดีค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างเดือนหนึ่งที่ผ่านมานี้
ก็สนุกดีเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานที่สวีเดนได้ จากที่เอ่อ เราอบรมมาจาก ThaiWISE การมาอยู่สวีเดนเตรียมตัวมาอยู่สวีเดนเข้าสู่สังคมสวีเดนมาทำงานจริงได้ เข้าสู่สังคมจริงได้เจอคนจริงๆจากภาษาที่เราไม่ได้ ยังไม่ได้เข้าคอร์สนะคะก็ก็ฟังทุกวันทุกวันมันก็จะเริ่ม เริ่มฟังออกเริ่มคือพอจะเข้าใจอะแต่อาจจะพูดไม่ได้
พี่อาจคิดว่าการทำงานนวดที่สวีเดนกับที่ไทยเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
คิดว่าไม่ไม่แตกต่างมากนะคะคือปกติอยู่ที่ไทยเราก็ทำงานหนักอยู่แล้วอะค่ะถามว่าลำบากไหม มันก็ไม่ตายถ้าไม่ตายนี่เรียกว่าเรามันลำบากไหมคือมันก็ต้องเจออะมันพี่ว่ามันก็สนุกดีนะพอมาหนึ่งเดือนแล้วผ่านไปแบบเฮ้ยมันมันก็สนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือคือคือชอบความรู้สึกตรงนี้มากกว่าว่า อะเวลาเราผ่านอะไรอุปสรรคอ๋อนี่อุปสรรคเหรออืมอ๋อมันก็ผ่านมาได้นะอะไรอย่างเงี้ย
พี่อาจรู้สึกยังไงที่ThaiWISE มีโครงการให้มาฝึกงานร้านนวดแล้วก็ทำงานจริงได้เงินเดือนจริงเงี้ยค่ะ
ได้เงินได้ความรู้เรื่องเรื่องระบบการทำร้านระบบภาษีระบบความรู้ทุกอย่างอะบางคนอาจจะไม่เก่งแต่แต่มีใจที่อยากทำทำจริงเรามีทุกอย่างพร้อมเลยนะมีคนคอยช่วยมีระบบเรื่องภาษีมีระบบคนแนะนำทุกอย่างอะถ้าคุณมีใจคุณมีพร้อมอะบางทีไม่จำเป็นหรอกคุณจะต้องแบบเก่งก็คือว่า ไปพร้อมๆกันได้ ขอบคุณโครงการไทยไว้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ มีผู้สนับสนุน บางทีมาอยู่ใหม่ไม่รู้จะเดินไปทางไหนก็มีคนคอยช่วยแนะนำเป็นกำลังใจให้ทุกคน นะคะสู้ๆ
พอผ่านไปเดือนหนึ่งเฟิร์นคิดว่าพี่อาจที่มาฝึกงานเนี่ยได้สามารถเรียนรู้อะไรจากเราไปได้ขนาดไหนคะ
ตอนนี้นะพี่อัด เป็นมืออาชีพแล้ว เขาสามารถแทนหนูได้ในเวลาที่หนูไม่อยู่ได้ หรือว่าถ้าเขาอยากจะเปิดกิจการ เป็นของตัวเอง หนูก็สนับสนุน เพราะเขาเขามีความสามารถแล้วอะ
อืม
แล้วถ้าเขาจะไปทำงานกับร้านสปาใหญ่ๆอย่างเงี้ยขอ confirm เลยว่าพี่อัดเป็น เป็นบุคลากรมืออาชีพจริงๆ
เฟิร์นคิดว่าโครงการฝึกงานร้านนวดที่ ThaiWISE ทำเนี่ยจะช่วยอะไรกับคนไทยในสวีเดนที่อยากจะทำงานนวดบ้างคะ
เป็นโครงการที่ดีนะคะ แล้วก็ขอสนับสนุนให้มีต่อไป เพราะว่าการที่ให้คนไทยในสวีเดนมาฝึกคือหนึ่งเราได้สอนเรื่องมาตรฐาน ถ้าเกิดเขาไปทำงานหรือไปเปิดกิจการของตัวเองอ่ะเขาก็จะสามารถนำความรู้ความ ความรู้ที่ได้ไปอ่ะไปใช้ทำให้ภาพลักษณ์ของร้านนวดไทยอ่ะดีขึ้นไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าเกิดว่าปีหน้ามีการส่งคนไทยในสวีเดนมาฝึกงานที่ร้านนวดอีกนะคะ ก็ขอต้อนรับด้วยความยินดีนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากค่ะ